เป็นไงครับ มีแตกมีร้าวไหมครับ ไม่มีครับ โอเค
อืม ดูให้ในกล่องมันเลยมีอะไรบ้างอ่ะ
ในกล่องมีอ่ะวางเลย นี่นะครับ อุปกรณ์ในกล่องนี่เป็น กระดาษพิมพ์นะครับ อันนี้ไม่ใช่อันนี้ของเราครับ สาย ยู เอส บี โอเค
นี่อ่านนะครับนี่ โอเค
อันนี้นะครับเอาครับสำหรับคนที่ซื้อเครื่องปริ้นนะครับ แอดมาเลยครับ นี่นะครับ นี่สแกน คิว อาร์ code นะครับ เพจมีนะครับ แอดมาได้เลย
ทีเดียวตัวสุดท้ายด้วย
อ้าว
เวลาปิดก็เลื่อนปิดอย่างนี้
เหมือนกล้องโพลารอยด์เลย
เปิดพัดลมเลื่อนลงนี้